เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ TorArai นะฮะเรียกได้ว่าไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับเกม T three Arena นานพอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว skin ของน้อง Gatlyn กันนะครับทุกคนแล้วมาดูว่าอันดับแรกนะเสียงนะครับคือผมลองใช้ดูแล้วนะครับคือเสียงถ้าถามว่าเพราะไหมก็ก็เพราะกว่า skin แรกนิดนึงนะครับแต่น่าจะไม่สู้ skin skin ล่างซินซิตี้อะซินซิตี้รู้สึกว่าเสียงยิงมันจะเพราะกว่านะครับแต่ทำไมผมถึงซื้อนะครับเพราะว่าผมไม่มี skin ให้น้องเขาเลยนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อ skin นี้ละกันนะครับโดยรวมนะ skill ก็ค่อนข้างสวยนิดนึงนะครับแต่เสียงยิงไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่นะครับแต่ก็อันนี้ยอมรับได้นะฮะมาเราไปเล่นเขาในโหมดปกติกันเลยดีกว่านะครับสักหนึ่งตานะฮะแล้วหาห้องกว่าจะเจอ what <laughs> รอมาหกนาทีครับทุกคนกว่าจะได้ทำแต่ละคลิปทำไมมันใช้เวลานานซะเหลือเกินวะฝั่งผมมี support สวย combo นี้แหละเพื่อนถ้าไม่หยิบอาเลต้ามาคือ chill ละผมยิ้มเลยอะถ้าไม่มีอาเลต้านะคือแบบยิ้มจะจัดผมไม่กลัวใครทั้งสิ้นอะถ้าไม่มีอาเลต้านะฮะ ไป let's go ดูครับดูดูฟังเสียงยิงเขาก่อนนะฮะฟังเสียงยิงนะฮะ เฮ้ยเสียงยิงก็เพราะอยู่นี่หว่าเดี๋ยว โอ้เสียงยิงอย่างหนัก เฮ้ยเพราะอยู่เพราะอยู่ทำไปเล่นไป skill รอบข้างก็สวยด้วยนะทำไปเล่นไปฮะดูดิเดี๋ยวมาลองยิงปกติดูฮะ อ่าเสียงยิงก็ เพราะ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 เหมือนกันเพราะกว่า skill แรกนะครับเพราะกว่า skill แรกนะฮะ โอ้โห สวย โอ้โห โอ้ย ถ้าโดน snipe ยิงคือตุยเย่ โอ้ยบอกแล้วโดน snipe จริงๆ <laughs> เล่น Gatlyn มันแบบเจอพวกตัวซุ่มยิงมันเล่นยากครับทุกคน Gatlyn มันแบบมันเจอพวกตัวซุ่มยิงอ่ะมันแบบมันหลบไม่ได้ไงเพราะตัวมันช้าครับถ้าเกิดไม่เข้าสู่ปืนโหมดปืน Gatling gun ปืนปกติอ่ะคือแบบแทบจะหลบไม่ได้เลยครับเพราะมันตัวมันช้ามากๆเลย โอ้โหโอ้โห ทำไมเขายิงโดนหัวผมเหรอทำไมเลือดผมลดไวเกิน ฆ่ามันเพื่อนแก้แค้นสวยเลยมาร์ค มาร์คคิวแก้แค้นไปได้ครับเมื่อกี้เขามี skill อ่ะเขากด skill กันตายผมน่าจะยิงใครไม่ตายเลยรอบนี้ มาฝั่งซ้ายดีกว่า สวยฮะ ดักยิงใครสักคนอยู่ตรงนี้แล้วกัน โดดลงไปแล้วฮะวิ่งลงไปแล้วถ้าเกิด snipe วิ่งมานี่คือผมตุยเย่เลยนะ รอรอเฟดโดดลงมาครับ โอ้โห <laughs> ยิงใครบ่ตายเลย เอ้าแล้วโดน snipe ยิงอีกแล้ว What the นี่แหละเซ็งตรงมันมี snipe นี่แหละครับ คือ snipe มันยิงเราทีเดียวตายเลยไง แล้วหาที่แบบจะยืนแอบยิงก็ไม่ได้อะเอาไงดีวะ งั้นผมเล่นข้างบนเลยแล้วกัน ข้างบนก็ยิงยากอีก ทำไมแลดูฝั่งเรามันคิวไม่ได้เลยวะ ผมก็คิวไม่ได้เหมือนกันนะ เออ แล้วนี่ไงที่หลบเยอะจัดเลยเพื่อน Reloading เหลือกระสุน <laughs> สี่นัด <laughs> โอ้โห แล้วเขาหยิบ Caitlyn มาครับ สวย ได้อยู่ได้อยู่ อ้าว เดี๋ยว ยิงโดนผมได้ไงวะ เอาจริง Caitlyn มันเล่นยากขึ้นอ่ะ มันเล่นยากขึ้นกว่าเมื่อก่อนครับ เพราะตัวละครมันไม่ได้ยิงแบบเจาะเกาะเยอะอะไรขนาดนั้น ซึ่งด่านนี้เอา Gatlyn มาเล่นก็เล่นไม่ได้นะ Gatlyn มันเล่นด่านนี้มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมหาห้องกว่าจะเจอไง เลือกด่านไม่ได้ <laughs> จะรีวิวพวกด่าน payload พวกนี้ก็ทำไม่ได้ครับ เพราะว่า ตาย วู้ถ้า snipe มันยิงผมโดนผมตะวีเย่เลยนะเมื่อกี้ สวย โอ้ย คือฝั่งฝั่งเราเป็นฝั่งโดนตั้งรับอะฝั่งแบบเขาเรียกว่าเราจะหามุมยิงก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะ คือฝั่งตรงข้ามเขาบุกไงเขาก็เลยแบบมีมุมแอบครับ แล้วมี snipe ด้วย คือผมจะไปยืนออกไปยิงมั่วๆไม่ได้เพราะมันมี snipe นี่แหละครับ เออ แต่เรายิง phase ได้ก็ชิลแล้ว snipe อยู่ไหนวะ สวย หลบก่อนแล้วกัน reload ก่อน reload ก่อน ไปฝั่งขวาครับ เอ้ย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายมี Gatlyn นะ Gatlyn อยู่ซ้ายครับ โอ้ย ตายซะ ตาย เออ ยิง phase ได้อยู่ครับ snipe snipe อยู่ข้างบนนะ สวย ยิง phase ทีนี้ กอเลียโดดลงมาไม่ได้สนใจผม เอ้า เดี๋ยวกระสุนหมดพอดี <laughs> ผมเหลือจะเชื่อกับคลิปรีวิวคลิปนี้ ทุลักทุเลจัดจัดเอาดิ โอ้ มันเปิด ultimate <laughs> ไม่นะทุกคน ตัว damage หลักตายไปแล้ว สวยเคลินฝั่งเขาก็ตายเหมือนกันนะ แต่ฝั่งเราครับ ฝั่งเรายังจะดันไหวหรือเปล่า มาดูกัน ฝั่งเขาเปลี่ยนมาเป็นนีออนแล้วฮะ สวยละ ฝั่งผมเป็นเชมิดด้วยดิ เดี๋ยวผมต้องยิงครับ ต้องยิงสักตัวหนึ่งให้มันตายก่อน สวยแต่ low อยู่ครับ low อยู่ snipe อยู่ไหน อยู่นี่เปล่า สวย ปรบมือครับทุกคนทำดีครับทำดีฮะโอ้โหแต่ผมไม่ค่อยได้ยิงใครเลยว่ะทุกคน สวยเลยมาร์ค กดไลค์ให้ครับ กดไลค์ให้มาร์คครับ ผมยิงไปเจ็ดตัวอยู่นะทำไปเล่นไปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ครับ ผมขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับคลิปรีวิวสกินของน้อง Gatlyn นะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ เจอปืนครับผมบ๊ายบายครับ